จะไปเป็นสารตั้งต้นในการผลิตยาเสพติดด้วย
เขาบอก แอคติเฟต1 เม็ดเนี่ยเป็นสารตั้งต้นทำยาบ้าได้3เม็ดดังนั้นหายไป
ฮะ
300,000 กว่าเม็ดก็อาจจะผลิตยาบ้าได้นับล้านเม็ดโต๊ะข่าวบก.ตามกันต่อเรื่องนี้พักกันก่อนครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
ใช่
สวัสดีครับ นี่คือโทรทัศน์ครูเพื่อการเรียนรู้และฝึกหัดการใช้แท็บเล็ตนะครับ ตอนนี้ตอนที่ 11 ครับ เราจะมาแนะนำแอปพลิเคชันเสริมเพื่อการเรียนรู้ครับ อย่างที่ทราบกันไปแล้วนะครับว่าแอปบน Android มีมากกว่า 500,000 แอปเลยทีเดียว ฉะนั้นบางครั้งนะครับก็ถือเป็นเรื่องยากเหมือนกันนะครับ ที่เราจะหาแอปพลิเคชันมาดาวน์โหลดติดตั้งในเครื่องได้นะครับ เนื่องจากจำนวนทั้งหมดมันเยอะนั่นเอง วันนี้ผมจะขออนุญาตแนะนำแอปพลิเคชันแนวเสริมสร้างการเรียนรู้นะครับ ที่จะเหมาะกับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ด้วย แอปพลิเคชันที่จะมาบอกคุณครูในวันนี้เป็นแอปฟรีทั้งหมดครับ และช่วยในการสอนนักเรียนชั้นประถม 1 ในเรื่องของการอ่านการจดจำได้เป็นอย่างดีครับ ABCs เป็นแอปสำหรับการเรียนตัวอักษรภาษาอังกฤษตั้งแต่ A ถึง Z Kid Apps All in One แอปสำหรับเด็กที่เริ่มท่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษได้แล้ว แอปนี้รวมคำศัพท์ภาษาอังกฤษ ซึ่งแสดงทั้งภาพ รวมไปถึงการฝึกฝนคณิตศาสตร์เบื้องต้น เช่น การบวกเลข แอปนิทานอีสปแอปนี้คนไทยสร้างขึ้นให้คุณครูโหลดฟรี 155 เรื่อง เหมาะสำหรับคุณครูที่จะเอานิทานเหล่านั้นมาเล่าให้เด็กๆฟัง Kids Painting แอปวาดภาพระบายสี เหมาะสำหรับเด็กๆ ที่ได้เรียนรู้เรื่องวัตถุสิ่งของต่างๆ และยังฝึกหัดระบายสีลงไปในเครื่องแท็บเล็ตได้อีกด้วย เมื่อเรารู้จักแอปดีๆ เหล่านี้แล้วนะครับ ก็ขอเพียงจำชื่อแอปให้ได้ครับ แล้วก็มาค้นใน Android Market ครับ เมื่อแท็บเข้าไปแล้วก็สังเกตสัญลักษณ์แว่นขยาย แล้วก็พิมพ์คำค้นที่เป็นชื่อแอปที่เราต้องการได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้นะครับน้องๆนักเรียนก็จะสามารถเรียนรู้แล้วก็สนุกไปพร้อมๆกับเราได้แล้วละครับนี่